โอ้โห โฮย่าของน้าเล็กที่ ผูกเกาะกับต้นไม้ในสวนของโรงพยาบาลเนี่ย ออกดอกแล้วนะเนี่ย เริ่มทยอยออกดอกกันแล้ว สวยงามเลยฮะเนี่ย เนี่ยเราเลี้ยงแบบธรรมชาติสวยงาม เขาก็ออกดอกตามธรรมชาติฮะเทวดาช่วยเลี้ยงนะนะเห็นไหมฮะ เพียบเลย ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ วันนี้น้าเล็กพา เลาะชมไม้ในสวนของเรานะก็เป็นไม้ที่น้าเล็กมาเอามาผูกเกาะไว้ในสวนของโรงพยาบาลเรานี่แหละ อันนี้เป็นต้นกระพี้จันทร์นะ น้าเล็กก็เอา อันนี้โฮย่านะเป็นโฮย่าสายพันธุ์ป่า น้าเล็กก็เอามาผูกเกาะไว้ เห็นไหมเริ่มออกดอกกันแล้วนะอยู่แบบธรรมชาติเขาก็สวยงามแบบนี้แหละ เนี่ยวิธีการเลี้ยงก็ไม่ได้อะไรมากมายนะผูกเกาะไว้นะ เห็นไหมกิ่งก้านสาขา ใบเถาเขาเลื้อยไปนะ ต้นที่น้าเล็ก ชำไว้ที่ สวนที่ แฟลตนะฮะก็จากต้นนี้แหละ นะก็คือแบ่งๆตัดเอาไป ชำเรื่อยๆนะจนขยายเพิ่ม เพียบเลยนะฮะ จากเดิมที่มีแค่ ต้นเล็กๆอยู่ต้นเดียวนะตอนนี้ ขยายได้เยอะแล้ว เขาก็อยู่ในแบบ ในร่มอยู่ได้ฮะนะพวกนี้ ชอบร่มรำไร เนี่ยตระกูลโฮย่าแล้วดอกเขาสวยด้วยฮะนะ เนี่ย เนี่ยดอกเล็กๆกำลังเริ่มเนี่ยนู่นนะข้างบนเริ่มบานแล้วนะ เนี่ย กิ่งของเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละมี ดอกเริ่มออกแล้วเนี่ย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  ตัวนี้ก็เนี่ย สองดอกสามดอก โน่นดอกข้างบนเริ่มบานแล้วนะ เนี่ยก็มี กล้วยไม้ด้วยนะ รวมหลายๆอย่าง เดี๋ยวกล้วยไม้ออกดอกก็จะถ่ายให้ชมกันนะ เนี่ยตระกูล สายนะเอื้องสายฮะนี่นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้าเล็กก็ จำไม่ได้ว่าสายอะไรไม่รู้ว่าสายน้ำนมหรือเปล่านะ นี่แหละ ความสุขของเราฮะนะอยู่กับธรรมชาตินะ ปลูกไม้ในธรรมชาติแล้วมันก็ออกดอก นะก็มีความสุขฮะ ก็มาแบ่งปันให้ชมนะใครที่ อยากจะเลี้ยงนะก็ ลองดูวิธีการของน้าเล็กเนี่ย เราไม่ต้องดูแลนะให้ธรรมชาติเขาดูแล เพียงแต่เราสามารถที่จะเอาไปไว้ให้ถูกที่ถูกเวลานะ สถานที่ที่เหมาะสมเขาก็อยู่ได้เนี่ยเห็นไหมฮะ สวยงาม นี่แหละก็มีดอกให้น้าเล็กชมทุกปีแล้วก็ถ่ายภาพ ถ่ายคลิปอะไรเงี้ยให้ชมตลอด นี่แหละคือความสุขของน้าเล็กละ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ